ทำไมต้องกินอาหารสูตรพิเศษด้วยล่ะ มันจำเป็นและต่างจากอาหารสูตรธรรมดายังไงจำจะอธิบายว่าน้องหมาหรือน้องแมวที่มีเงื่อนไขแบบที่โจทย์ให้มานะคะ ต้องการอาหารแบบไหน เรามีโจทย์อีกเยอะเหมือนกันนะเนี่ย คือน้องหมาน้องแมวที่ตรงสายพันธุ์ค่ะ อันนี้นะคะมีอยู่แค่ยี่ห้อเดียว เดี๋ยวจำจะพามาดู สวัสดีค่ะ พบกับรายการ KU Pet Review นะคะ วันนี้ค่ะเรามี mission อีกแล้วค่ะ แล้วเราก็จะมาด้วยธีมทำไมน้องหมาน้องแมวถึงควรที่จะกินอาหารให้ตรงสูตรค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาอธิบายว่าแบบเฮ้ยแมวเด็กแมวแก่แมวโต รวมถึงน้องหมาด้วยนะ หรือว่าน้องหมาที่มีปัญหาสุขภาพต่างๆเนี่ยทำไมต้องกินอาหารสูตรพิเศษด้วยล่ะ มันจำเป็นและต่างจากอาหารสูตรธรรมดายังไง แต่ว่าไม่ใช่แค่นั้นนะ วันนี้จำจะมาพร้อมกับ mission จากทีมงานค่ะ ทีมงานจะให้โจทย์มานะคะ เป็นการจับฉลากสุ่มโจทย์แล้วเดี๋ยวจำจะอธิบายว่าน้องหมาหรือน้องแมวที่มีเงื่อนไขแบบที่โจทย์ให้มานะคะ ต้องการอาหารแบบไหน เพราะว่าอะไรค่ะ เริ่มเลยนะ โอเค โจทย์ข้อที่1นะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงหมาแมวเด็กกันค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูกันนะว่าน้องหมาน้องแมวเด็กเนี่ยเขาต้องการอาหารพิเศษแบบไหน แล้วก็ทำไมถึงต้องเป็นอาหารสำหรับน้องหมาน้องแมวเด็กเท่านั้นอ่ะงั้นเราตามไปดูกันเลย อันแรกเลยนะที่จำจะพูดถึงก็คืออาหารน้องลูกหมาก่อนละกันนะ น้องหมาเด็กนั่นเองนะคะ ลูกหมานะคะก็จะมีอายุตั้งแต่2ถึง12 เดือนนะคะ จริงๆก็คือมีหลายยี่ห้อให้เลือกเลยนะคะ แต่ว่าอย่างตัวอย่างที่จำถืออยู่นะมันเป็นของลูกหมาทุกสายพันธุ์นะคะ ประเด็นหลักๆของอาหารลูกหมาเนี่ยไม่ได้มีอะไรมากนะคะ ก็คือเสริมสร้างภูมิคุ้มกันต้องการวิตามินต้องการพลังงานที่มากกว่าปกติเพื่อที่จะเหมือนแบบก่อร่างสร้างตัวทำให้เขาเป็นหมาที่แข็งแรงในอนาคตนะคะเพื่อเป็นการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันพื้นฐานนั่นเองอ้าวต่อไปค่ะเรามาดูอาหารลูกแมวกันบ้างนะคะ อยู่เชลฟ์ใกล้ๆกันนี้เองนะคะ มาดูกันต่อนะคะ ที่อาหารน้องลูกแมวกันบ้างนะคะ น้องแมวอายุ2ถึง12 เดือนก็จะถือว่าเป็นลูกแมวนะคะ ซึ่งอาหารลูกแมวเนี่ยก็จะค่อนข้างมีลูกเล่นมากกว่าอาหารน้องหมานิดนึงในช่วงนี้นะคะ เพราะว่าเผากำลังมาแรงตอนนี้ค่ะหลายๆแบรนด์เนี่ยก็เลยทำอาหารเผาสูตรลูกแมวมาด้วยนะคะเนี่ยซูมดูใกล้ๆจะเห็นเลยว่ามันเป็นแบบสูตรสำหรับลูกแมว kitten นะคะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะคะก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ อาหารเผาแบบนี้เนี่ยวิตามินหรือไขมันเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะปรับมากไปเฉพาะสูตรเท่าไหร่นักไม่เหมือนกับอาหารเม็ดนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นอาหารเผาแบบนี้ที่เป็นสูตรลูกแมวนะคะ ส่วนใหญ่เขาก็จะใส่วิตามินพิเศษที่เจ้าแมวโตเนี่ยเขาไม่ได้ใส่ให้นะคะ เพื่อที่จะเหมือนเป็นการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันบำรุงต่างๆ ให้น้องแมวเนี่ยเติบโตมีพื้นฐานเป็นน้องแมวที่แข็งแรงนั่นเองนะคะ ก็มีหลายแบรนด์ให้เลือกสรรนะแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูอาหารเม็ดแมวจริงๆ และที่เป็นสูตรลูกแมวที่ควรจะเป็นอาหารหลักนะคะ ทุกคนมาตามมา มีหลายแบบมากเลยนะ เอาล่ะ งั้นจำไหนๆเราก็อยู่ระหว่างท่ามกลางสองแบรนด์นะ เดี๋ยวจำจะขอหยิบให้ดูทั้งคู่เลยละกันนะคะ ก็คือนี่เพียเรน่าวันสูตร kitten นะคะ อันนี้ก็เหมือนทุกคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วเนาะ จริงๆก่อนหน้านี้เขาจะเป็นถุงสีเขียวนะ แต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นถุงสีชมพูแล้ว ก็ เหมือนกันค่ะคล้ายๆกับสรรพคุณของอาหารน้องหมาเด็กนะคะ ก็คือน้องแมวที่มีอายุ 2-12 เดือน ซึ่งถือว่าเป็นแมวเด็กเนี่ยมีความต้องการทางด้านโภชนาการและพลังงานที่มากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาหารแมวหลักๆนะคะเขาก็จะทำพลังงานมากกว่าไขมันมากกว่าโปรตีนมากกว่านะคะ แล้วก็มีวิตามินมากกว่าด้วยนะขอหมายเหตุนิดนึงคือพอพูดอย่างนี้แล้วหลายคนจะรู้สึกว่าเฮ้ยดีนี่หว่าหรือเราให้แมวโตกินอาหารลูกแมวจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะเดี๋ยวจำจะอธิบายต่อค่ะว่าแล้วแมวโตหรือหมาโตเนี่ยทำไมถึงกินอาหารลูกหมาหรือลูกแมวไม่ได้ค่ะ หยิบมาก่อนเลย พูดถึงแล้วนะ ก็คือยืนอยู่ตรงนี้แล้วด้วยนะคะ ก็มีอันนี้ด้วยนะ ก็เหมือนกันค่ะ แต่ว่าอันเนี้ยมันมีความพิเศษบางยี่ห้อนะเขาก็แบ่งลูกแมวเนี่ยออกเป็น2สูตรด้วยกันค่ะ คือ Kitten กับ Junior เขาแบ่งถี่กว่า อย่างเมื่อกี้จะบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะแบ่ง 2-12 เดือนเนี่ยก็คือลูกแมวจบและไม่มีอย่างอื่นแล้วแต่ว่าบางยี่ห้อค่ะ ก็จะแบ่งถี่กว่านั้น เช่น 1-6 เดือนกินสูตรหนึ่ง6 เดือนถึง 12 เดือนกินอีกสูตรหนึ่งอย่างเงี้ยนะคะ ก็เหมือนเป็นการแบบ จำแนกว่าเฮ้ยน้องแมวระยะแรกกับน้องแมวระยะ2เนี่ยมีความต้องการที่ต่างกันยังไงค่ะ ยังไงเพื่อนๆก็มาศึกษากันได้นะอ่ะ ต่อไปโจทย์ต่อไปแล้วเดี๋ยวมาดูโจทย์ที่2กันว่าเราจะพูดถึงอาหารอะไร ต่อไปนะคะ คือน้องหมาน้องแมวที่ตรงสายพันธุ์ค่ะ อันนี้นะคะมีอยู่แค่ยี่ห้อเดียวเดี๋ยวจำจะพามาดู มาเลยค่ะพอพูดถึงพวกอาหารน้องหมาน้องแมวที่เป็นสายพันธุ์นะจริงๆก็มีอยู่ยี่ห้อหนึ่งค่ะที่เด่นมากๆเลยก็คือ Royal Canin นั่นเองนะจริงๆแล้วนะคะเขามีหลายสูตรมากนะคะสำหรับน้องหมาน้องแมวเนี่ยหลายสายพันธุ์มากๆนะแต่ว่าตอนนี้นะที่จำเห็นตัวอย่างชัดๆเลยก็คือนี่ อาหารแมวโตเปอร์เซียค่ะ แต่ว่าถ้าทุกคนสังเกตดีๆนะจะเห็นใช่ไหมว่าอาหารสูตรสายพันธุ์เนี่ยมีทั้งสำหรับทุกช่วงอายุเลยทั้งแมวเด็กแล้วก็แมวโตค่ะ ซึ่งอาหารสูตรตามสายพันธุ์แบบนี้นะ มันก็จะมีความพิเศษในแง่ว่าเจ้าอาหารเหล่านี้มันจะออกแบบมาตามแบบลักษณะของน้องหมาน้องแมวแบบนั้นจริงๆ เช่น ยกตัวอย่างนะคะ อย่างแมวเปอร์เซียเนี่ย1หน้าสั้น2ขนยาวใช่ไหมที่เป็นลักษณะเด่นนะคะ หน้าสั้นเนี่ยทำให้เกิดอะไรบางทีเนี่ยสั้นมากๆนะคะ ก็จะกินยากเพราะว่าเหมือนจมูกมันแบบปี้ลงไปอะเนาะแต่ว่าเม็ดที่ออกมาค่ะ ก็เลยถูกออกแบบมาเพื่อให้น้องแมวเนี่ยสามารถกินได้ง่ายขึ้นและที่ต้องดูแลเลยก็คือต้องดูแลเส้นขนค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะมีการใส่แบบวิตามินโอเมก้า3โอเมก้า6อย่างเงี้ยที่เพิ่มเป็นพิเศษเข้าไป หรือว่ามีการใส่ไฟเบอร์ที่จะช่วยดูแลเรื่อง hairball ด้วยค่ะ เพราะว่าเหมือนขนยาวก็เลียเข้าไปเยอะก็สามารถเสี่ยงในการที่จะเป็น hairball ได้ แต่ว่าอาหารตรงสายพันธุ์ของน้องแมวนะ จริงๆมีหลายสูตรเลยแบบ British Shorthair ก็มี Siamese แมวไทยก็มีนะคะ แล้วก็เมนคูนก็ยังมีเลยค่ะแต่ใครเลี้ยงน้องหมาน้องแมวแบบไหนก็สามารถมาเลือกสรรให้ตรงกับสายพันธุ์น้องหมาน้องแมวได้ อันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งค่ะ เราจะเลือกอาหารน้องหมาน้องแมวแบบไหนดี โอเคค่ะ ต่อมานะจะพูดถึงพวกอาหารหมาที่ตรงสายพันธุ์กันบ้างนะคะ จริงๆแล้วอ่ะมันก็มีสูตรที่ตรงสายพันธุ์แบบตรงไปเลยเมื่อกี้นะคะ อย่างเช่นแบบชิวาวาปอมเมอเรเนียนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีตรงสูตรแบบนั้นเลย แต่ว่าเอาแบบที่เป็นใจความหลักของน้องหมาดีกว่านะ ก็คืออาหารน้องหมาส่วนใหญ่คำว่าตรงสายพันธุ์ของน้องหมาเนี่ยก็คือพันธุ์ใหญ่ให้กินเม็ดใหญ่พันธุ์เล็กให้กินเม็ดเล็กนะคะ ยกตัวอย่างเช่น อันนี้นะน้องหมาพันธุ์เล็กนะก็ควรจะกินอาหารเม็ดเล็กค่ะ เพื่ออะไร เพราะว่าขนาดช่องปากหรือขนาดฟันขนาดกรามอย่างเงี้ยมันก็จะเหมาะกับอาหารที่เม็ดเล็กนะ กินเม็ดใหญ่เกินไปก็อาจจะก่อให้เกิดติดคอได้ทำให้เกิดความอันตรายได้นะคะ แต่เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าเกิดว่าน้องหมาสายพันธุ์ใหญ่ใช่ไหมก็ไม่ควรเลยที่จะกินอาหารเม็ดเล็ก แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครเผลอให้กินไปแล้วนะ น้องจะชอบมากเลยแหละ เพราะว่ากินแล้วก็กลืนเข้าไปเลยนะคะ แต่จริงๆไม่ดีนะ เพราะว่าอาหารเม็ดที่เหมาะสมกับขนาดกรามของเขาอ่ะจะทำให้เขาได้ขัดฟันค่ะ ให้ฟันได้รับการทำความสะอาดนะ แล้วก็ไม่กินเร็วเกินไปด้วย ก็จะทำให้ได้รับปริมาณอาหารอย่างเหมาะสมนั่นเอง เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็สำคัญนะคะสำหรับใครที่เลี้ยงน้องหมาอยู่นะคะ หรือว่าถ้าใครลงลึกไปกว่านั้นก็สามารถมาดูสายพันธุ์ที่มีขายเป็นอาหารเฉพาะสูตรก็ได้เหมือนกันค่ะ ค่ะไหนขอโจทย์ข้อต่อไปเลย โจทย์ข้อต่อไปคืออาหารหมาสูตร care เดี๋ยวจำจะพาไปดูกันค่ะว่าไอ้คำว่าสูตร care เนี่ยแปลว่าอะไร มาเลย โอเค เมื่อกี้นะจำไปแอบหยิบมาแล้วค่ะ เพราะว่ามันมีแบบหลายแบรนด์มากเลย แต่ว่าตอนนี้นะอาหารสูตร care ค่ะ ไม่ค่อยมีของเลย แต่ว่าไม่รู้ว่าตอนที่เรา on air เนี่ยจะมีของเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะจำเลยหยิบตัวอย่างคร่าวๆมาให้ดู เริ่มจากของน้องแมวก่อนเลยนะคะ สูตร care เนี่ยที่พูดถึงมันแปลว่าอาหารที่มีความต้องการพิเศษค่ะทุกคน หรือว่ามีปัญหานั่นเอง อย่างเช่นอันนี้นะคะ Saber Exigent เนี่ยก็คือสำหรับน้องแมวที่กินยาก มีความ sensitive เรื่องกลิ่นเหมือนแบบว่าดมแล้วไม่ชอบก็จะไม่กินน้องแมวกินยากในเงื่อนไขต่างๆนะ สูตรนี้นะคะเขาก็ออกแบบมาเพื่อการนั้นเลยคือออกแบบกลิ่นออกแบบเม็ดมานะคะ ที่ทำให้น้องแมวที่มีความแบบช่างเลือกนะ ก็จะแบบว่าสามารถกินได้ง่ายขึ้น อันนี้คือตัวอย่างแรกของสูตร care นะจริงแล้วมันไม่ใช่มีแค่นี้ สูตรหลักๆนะที่ทุกคนน่าจะเคยใช้อยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะคะ ก็คือ1 Hair Ball 2 Hair and Skin ก็คือเหมือนช่วยดูแลผิวหนังขนของน้องแมวนะ หรือว่าสูตร Urinary นะคะ ที่ช่วยแบบดูแลเรื่องโรคนิ่วนะคะ เพราะแมวเป็นสัตว์ที่กินน้ำค่อนข้างยากนิดนึงเนาะ และจำก็เลยหยิบตัวอย่างมาอีกนิดหน่อยสำหรับน้องหมานะ อันนี้ก็คือ Derma Comfort ก็คือเหมือนสูตรที่สำหรับน้องหมาน้องแมวที่มีความแพ้ง่าย แพ้โปรตีนที่มาจากไก่ค่ะ กินแล้วแพ้เกิดผื่นแดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ทำอาหารพิเศษสำหรับน้องหมากลุ่มนี้มาด้วยนะ ก็คือเหมือนแบบเปลี่ยนโปรตีนให้ใหม่ก็ทำให้ลดอาการแพ้ลดอาการระคายเคืองลงค่ะ หรือแม้แต่หมาใหญ่ใช่ไหมที่แบบว่าน้ำหนักตัวเยอะค่ะ ที่แบบน้ำหนัก 20-30 กิโลเนี่ยแน่นอนเลยทุกตัวนะ จะมีปัญหาเรื่องข้อสะโพกหมดค่ะ เพราะว่าเหมือนแบบแบกน้ำหนักมาเยอะในเวลาหลาย ๆ ปีเนาะเพราะฉะนั้นค่ะเขาก็เลยออกอาหารสูตร Joint Care ด้วยซึ่งจริง ๆ มีหลายยี่ห้อนะ แต่นี้หยิบมาเป็นตัวอย่างเฉย ๆ อาหารสูตรนี้นะคะ ก็จะใส่วิตามินแบบว่ากลูโคซามีนหรืออะไรแบบนี้นะคะ ก็ที่จะทำให้ช่วยดูแลเรื่องข้อกระดูกค่ะทำให้แบบเบาบางความเสียหายลงนะ แต่อาจจะไม่ใช่อาหารยาที่จะช่วยแก้ไขได้ 100%นะคะ แต่เหมือนช่วยบำรุงแล้วกันเนาะ และอีกอันนึงค่ะ คือสูตร Fussy and Beauty นะคะสำหรับน้องหมาขนยาวค่ะทุกคนคือเหมือนว่าบ้านไหนอยากให้น้องหมาขนสลวยสวยเก๋นะ ก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ก็จะมีอาหารสูตรนี้ด้วยสูตรที่ดูแลบำรุงเรื่องผิวหนังและเส้นขนโดยเฉพาะเลยค่ะ สูตรนี้นะจริงๆมีของทั้งน้องหมาน้องแมวนะคะแล้วก็มีหลายยี่ห้อมากเลยแต่อันนี้หยิบมาเป็นตัวอย่างให้ดูเฉยๆค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นสูตรแท้ทั้งหมดไหนเราขอโจทย์ข้อต่อไปหน่อยค่ะ เรามีโจทย์เยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอเค หมาแมวแก่โอเค เดี๋ยวจำเกริ่นตรงนี้ก่อนละกัน ก็คือหมาแมวแก่เนี่ยคือน้องหมาน้องแมวที่มีอายุ7ขวบขึ้นไปค่ะ7ขวบเนี่ยถือว่าแก่แล้วนะ เพราะฉะนั้นค่ะ สิ่งที่เขาต้องการพิเศษที่ต้องบำรุงนะคะ ก็ง่าย ๆเลยก็คือเหมือนแค่เหมือนต้องการกลูโคซามีน หรือว่าวิตามินที่ช่วยบำรุงข้อกระดูกค่ะ ใช้พลังงานน้อยลงแล้วอันนี้คือทั้งหมาทั้งแมวเลยนะ คือเหมือนคนเลยอะคนแก่ก็เดินน้อยลง เพราะว่าเหมือนพลังงานในร่างกายมันก็น้อยลงไปด้วยเนาะก็คือต้องกินอาหารที่ให้พลังงานน้อยลงค่ะ เพราะว่าถ้ายังคงกินอาหารของหมาโตหรือแมวโตอยู่นะ สิ่งที่ตามมาคืออ้วนค่ะพออ้วนแล้วนะคะ ก็จะเป็นภาระของร่างกายหนักซ้ำเข้าไปอีกค่ะ เพราะฉะนั้นนะหมาแก่ก็คือหลักๆมีอยู่ 2 ข้อค่ะ คือเสริมวิตามินที่ร่างกายเนี่ยสึกหรอไปต้องการแบบเพิ่มเติมนะคะ และ2อะค่ะก็คือพลังงานของอาหารเม็ดในอาหารน้องหมาน้องแมวแก่เนี่ยก็จะน้อยลงหน่อยค่ะ เหมาะสำหรับกิจกรรมระหว่างวันที่ลดลงตามช่วงอายุของเขานั่นเอง เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันไหมนั้นตามมาเลย แล้วเมื่อกี้นะที่เราพูดถึงอาหารหมาแก่ใช่ไหมก็นี่เลย คือจริงๆเนี่ยสังเกตง่ายๆนะคะว่าหมาแก่หมาโตดูตรงไหนนะแบรนด์ส่วนใหญ่ค่ะ ก็จะชอบใส่คำว่า7บวกเอาไว้นะคะ ก็จะทำให้รู้เลยว่าไม่ใช่หมาโตนะหมาแก่อายุ 7 ปีขึ้นไปค่ะ แล้วแบรนด์บางแบรนด์นะพิเศษไปกว่านั้นก็จะเหมือนแบบดูเม็ดให้ด้วยนะว่ามีแบบทั้งเม็ดเล็กเม็ดใหญ่นะคะ ก็จะมีสูตรอาหารหมาแก่ที่เป็นเม็ดเล็กเหมือนกันค่ะ ขอโจทย์ข้อต่อไปหน่อยสิ โอเค แล้วก็เป็นโจทย์ข้อสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะ ก็คืออาหารสูตรรักษานั่นเองอ่ะงั้นเดี๋ยวเราเกริ่นระหว่างเราเดินไปด้วยเลยดีไหมก็คือเหมือนอาหารสูตรรักษานะคะ ก็คือ เป็นสำหรับน้องหมาน้องแมวที่ป่วยและส่วนใหญ่แล้วนะ จะต้องสั่งให้กินโดยแพทย์นะคะ ไม่ใช่อยู่ๆวันนี้เรารู้สึกว่าแบบป่วยแล้วก็มาซื้ออาหารรักษาเองเนี่ยไม่เหมาะเลยนะคะ ต้องให้แพทย์เป็นคนสั่งนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสูตรไหนเป็นสูตรไหนนะคะ แพทย์ก็จะเป็นคนแนะนำค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวจันจะพาไปดูตัวอย่างว่าเฮ้ยหน้าตาเป็นยังไง มันจะหน้าตาไม่ค่อยเหมือนอาหารสูตรธรรมดาเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ เอาล่ะ และนี่นะก็คืออาหารสูตรรักษาที่พูดถึงกันเมื่อกี้นี้นะคะ ก็จริงๆเราจะมีหลายสูตรมากเลย แล้วก็เดี๋ยวจำขอหยิบให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆละกันเนาะ เพราะว่าสูตรอะไรเนี่ยต้องควรให้คุณหมอเป็นคนแนะนำนะว่าน้องหมาน้องแมวตัวนั้นเนี่ยควรจะกินสูตรไหน เพราะว่าในอาหารเนี่ยบางทีอ่ะในบางสูตรที่เข้มข้นมากๆจะมียารักษาอยู่ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่อยู่ๆอยากให้กินก็กินนะ อย่างอันนี้นะคะ อาหารสูตรรักษาส่วนใหญ่นะคะ ง่าย ๆ เลยก็คือมันจะไม่ได้ถุงสวยงามมากนะคะ ถุงส่วนใหญ่ก็จะเป็นขาวล้วนเนาะ แล้วก็อาจจะมีแถบสีนิดหน่อยเพื่อบอกว่าสูตรนั้นเนี่ยสำหรับน้องหมาน้องแมวที่ป่วยเป็นโรคอะไรค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลย ค่ะและนี่นะคะก็เป็นทั้งหมดแล้วนะคะ ว่าทำไมน้องหมาน้องแมวถึงควรกินอาหารให้ตรงสูตรนะคะ แล้วก็มี mission จากทีมงานมาด้วยนะว่า ข้อไหนบ้างแบบไหนต้องกินอะไรนะคะ วันนี้หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้นะคะ ว่าน้องหมาน้องแมวที่บ้านเนี่ยควรจะกินอาหารสูตรไหนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์เพจ K.U.Garden Pet Store ไว้ด้วยนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่ายังไงก็ติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยนะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบาย